สวัสดีจ้า มาชมบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง ยายเพ็ญดำนาแล้วแล้ว ยายเพ็ญดำแล้วแล้วล่ะพี่น้อง ดำแล้วเมื่อวานนี่ตอนเที่ยงพอดีพี่น้อง ตอนดำหั้นบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง มันยาก <laughs> เทิงพาเขาเจ้าดำ <laughs> จ้างหมู่เขาเจ้ามาเลยพาเขาเจ้าดำ ฟ้าวนำหมู่เขาเจ้าแน่พี่น้อง เลยบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง เทิงเมื่อยเทิงฮ้อน บัดนี้ยายเพ็ญก็สูบน้ำดำพี่น้อง บัดมื้อคืนนี่มาฝนเลยตกมาพี่น้อง น้ำก็เลยมีไหอยู่ไหนาแน่ ฝนตกมาเมื่อคืนนี่ ยังคิดยากว่าซั่น ดำแล้วมันแห้ง น้ำมันก็แห้งนำก้นเนาะพี่น้อง ก็พอดียามมื้อคืนมาฝนเลยมาตก น้ำก็เลยเต็มไหนา มันก็เลยเขียว ก็สั่นก็สิเหี่ยวเหลืองแหละพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลง อีตะเว็นก็ใกล้สิตกดินแล้วล่ะพี่น้อง สวยงามมาก พี่น้อง เบิ่งวิวทิวทัศน์มันก็สวยแล้วเนาะ บรรยากาศตอนแลง สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอด สุดยอด เหลียวลงไฮ่นากะ มีน้ำ มีกบ มีปู มีปลา ข้าวเขียวขจีค่ะ ส่วนมากเขาเจ้าสิหว่านหลายพี่น้อง เขาเจ้าสิหว่านหลาย ยายเพ็ญเลยว่านามันบ่หลาย ยายเพ็ญก็เลยดำเอาพี่น้อง เบิดกล้า 100 กว่ามัดนี่ล่ะ ยายเพ็ญก็เลยดำ คันหว่านก็สิได้ข้าวกินหน่อย ย้านบ่พอกินพี่น้อง ก็เลยดำเอา ดำเฮาผัดได้หลาย หญ้าก็อุบาทว์ ย้านแต่บ่ได้ขึ้น พุ้นน่ะพี่น้อง เหลียวลงท่งลงท่าเขียวขจี เขียวอยู่นี่ เดือนมิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา ตุลานี่สิเริ่ม มันสิเป็น นี่แหละพี่น้อง ตุลานี่ นี่ สิเป็นข้าวอีเตียดอพี่น้อง ยายเพ็ญดำไว้อยู่นี่สี่กระป๋อง สิได้เกี่ยว ดำ เพราะว่าดำหัวปีพี่น้อง เพราะว่าดำ มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา ตุลาพุ้นน่ะพี่น้อง ตุลาได้เกี่ยว เพราะว่ากันยานี่ข้าวสิถอกสิแก่ไว้ถ่าเลยข้าว เพราะว่าข้าวอันนี้มัน 3 เดือนพี่น้อง ตุลายายเพ็ญก็เกี่ยว เกี่ยวหัวปียายเพ็ญก็ปลูกผักแล้วพี่น้อง อู้ นี่พี่น้อง ข้าวหว่านเขาเจ้าก็งามอยู่ บักหุ่งหน่วยน้อยนี่เหิมบ่เหิมนี่ บักหุ่งยายเพ็ญก็พอได้ตำอยู่ดอกพี่น้อง ต้นนั้นมีสี่ห้าหน่วยพุ้น อันนี้มีต้นละหน่วย โอ้ย พี่น้อง พอเมื่อวานนี่บ่มีน้ำเด้ เมื่อวานนี่ มันตกเมื่อคืนนี่ตกแฮงเติบอยู่นี่ น้ำมันก็เลยมีอยู่ไฮ่นา แล้วพี่น้องดำ ข้าวดอเขาเจ้าดำที่ให้อยู่ จะเป็นพวกข้าวเจ้ามะลิ ข้าว กข ค่ะ ยายเพ็ญให้เขาเจ้าดำห่าง เพิ่นคือว่าเพิ่นเฮ็ดสูง น้ำไฮ่นั่น โอ้ พุ่นน่ะพี่น้อง มีน้ำคู่ไฮ่อยู่ ยามไฮ่ยามนาเฮาพี่น้อง เสียงเขียดฮ้องออกแอกออกแอกล่ะ พี่น้อง ยายเพ็ญบ่รู้ว่าไฮ่นายายเพ็ญมีน้ำ ว่ามันแห้งเบิดว่าซั่นพี่น้อง บัดมันดูดน้ำใส่แล้วมาปั่นดำแล้ว ฮวกเขียดหลายหลายพี่น้อง โอ้ย เสียดายสอนว่าซั่น บัดสอนไปสอนนาเพิ่น บัดนาเจ้าของบ่ลงมาเบิ่ง <laughs> พี่น้อง บักหอยเชอรี่ยายเพ็ญมีอยู่สองสามไฮ่นี่ มันสิบ่กัดเข้ายายเพ็ญบ่ พี่น้อง ข้าวหว่านเขาเจ้าก็งามงาม ท่งนั้นเขาเจ้าทันได้ดำพี่น้อง กล้าทันได้ยาวปานใด นี่ลงไปเขาเจ้าหว่านหลายพี่น้อง ดำหน่อย ซุมื้อนี้มีแต่ผู้เฒ่าเฮ็ดนา มันก็เลยบ่มีแฮงเฮ็ด อีกอย่างหนึ่งค่าแรงมันก็แพงพี่น้อง ซึ่งหลกกล้า จ้างหลกกล้า จ้างดำ จ้างรถมาไถมาปั่น บัดตอนถอกบัดจ้างเกี่ยว จ้างมัด จ้างบดข้าวอีก โอ้ย พี่น้อง เขาเจ้าว่ามันเบิดเงินหลาย สรุปแล้วหว่านเอา แต่พอได้กินว่าซั่น ผู้นาหลายก็พอเฮ็ดอยู่ แต่ผู้นาน้อยติเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง มันบ่พอกิน หว่านนี่สิได้พอ 10 สอบบ่พี่น้อง ได้ 10 สอบ 20 สอบมันก็บ่พอกินละ คันเฮาดำพัดได้ 40-50 สอบพี่น้องเอ้ย ดำเอาดีกว่า ลงทุนก็บ่หลาย นาบ่หลาย อู้ย ยามมื้อแลงมื้อนี้อากาศลมเย็นบ่ มีมื้อนี้ล่ะพี่น้อง ยามมื้อแลงมันเย็นสบาย อากาศพอดี อากาศพอดีสบายสบายพี่น้อง สะออนข้าวสะออนน้ำนะพี่น้อง ดำแล้วก็จั่งซี้ล่ะ เขาจั่งว่ายามมันดำนา ดำไว้แล้วบ่มีน้ำ โย บ่ต้องห่วงเด้อพี่น้อง ทางหญ้า <laughs> หญ้าหลายหลายเด้อพี่น้อง นายายเพ็ญ หญ้าหลายอีหลี ปีกายนี่หลกว่าซั่น โอ้ย ฝนบ่ตกมาจักเทื่อ หลกว่าแม่นเดือนหนึ่งพี่น้อง ว่าแม่นหว่านกล้ารอบสอง ปีกายนี่หญ้าหลาย ปีนี้จักสิจั่งใดยังบ่รู้ อุ้ย พุ่นน่ะพี่น้อง เดี๋ยวลงท่งลงท่าคือมาเขียวงามแท้ เสียงเขียดก็ฮ้องออดแอดออดแอดพี่น้อง มื้อนี้ยายเพ็ญก็บ่ได้ไปไส พักผ่อน มื้ออื่นจั่งสิเริ่มไปรับจ้างนำเขาเจ้าพี่น้อง สะออนค่าแรง มื้อหนึ่ง 400 พุ้นน่ะ ดำเคิ่งมื้อก็ได้ 200 สะออนเขาเจ้าเลยสิไปนำเขาเจ้าพี่น้อง เอาส่ำนี้ซะก่อนนะจ้า พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ยายเพ็ญด้วยจ้า สวัสดีจ้า